สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ กลับมาพบกันนะครับ กับ การเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 3 นะวันนี้ คุณครูวัชรนนท์แก้วคำลานะครับ ก็จะ พานักเรียนมาเรียนรู้กันใน รายวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องของพันธุกรรมนะครับ สำหรับในครั้งที่แล้วเนี่ยเรากล่าวถึง DNA กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะพามาเรียนกันเป็นเรื่องเป็นราวและในหน่วย ของการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องของพันธุกรรมนะครับ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสไลด์กันเลยนะครับ นะครับ เรื่องที่คุณครูจะเล่าให้นักเรียนฟังเนี่ยนะครับ จะเป็น วิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องของ พันธุกรรมนะครับ ในเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้กันใน หลายๆ หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือ <coughs> ขออภัยนะครับ หัวข้อแรกครูจะพูดถึงเรื่องของ พันธุกรรมนะครับ แล้วก็มาพูดถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ยีนแล้วก็โครโมโซม นะนักเรียนอาจจะได้เคยได้ยินกันแล้วยีนและโครโมโซมนะครับ แล้วก็โรคนะครับทางพันธุกรรม เดี๋ยวเรา มาพูดถึงนะครับว่าพันธุกรรมที่นักเรียนรู้จักกันเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกมันว่า genetic นะครับ genetic ก็คือพันธุกรรมนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูการความหมายของคำว่าพันธุกรรมนะครับ พันธุกรรมคืออะไรนะครับ ความหมายของพันธุกรรมหรือคำว่า genetic เนี่ยนะครับ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่า generation ใช่ไหม generation ก็คือเป็นการถ่ายทอดลักษณะนะครับ จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ กรรมพันธุ์เนี่ยนะครับเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่มันจะสามารถถ่ายทอดจากรุ่น ไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้ ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยอาจจะปรากฏ ใน รุ่นนี้แต่อาจจะไม่ปรากฏในอีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะครับ เรามาดูตามสไลด์เลย ความหมายของพันธุกรรมก็คือการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับ จากรุ่นหนึ่งนะครับไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง กรรมพันธุ์เนี่ยจะหมายถึงลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะใดก็ตามนะครับ ที่คนเป็นพ่อแม่แล้วไปปรากฏในรุ่นลูกอีกทีนะครับ นะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยนะครับไม่สามารถประเมินจากสิ่งที่เราเห็นในรุ่นลูกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะข้ามไปก็ได้นะครับ เช่น คุณตานะครับอาจจะเป็นโรคเบาหวานนะครับ รุ่นพ่ออาจจะไม่เป็นแต่อาจจะไม่เป็นในรุ่นหลานอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เราเห็นกันชัดเจนเลย ในรูปเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่า รูปแรกเนี่ยไม่ ตรงนี้นะครับมีลักยิ้มเห็นไหมอันที่สองคือไม่มีลักยิ้ม โอเคนะ ลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมเนี่ยนะครับสามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับโดยผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแม่ได้ นะครับ นะ เซลล์สืบพันธุ์ของเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีนะครับถ้าเป็นพ่อก็เป็นสเปิร์มถ้าเป็นแม่ก็จะเป็นไข่นะครับ ทีนี้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นกรรมพันธุ์ในทุกลักษณะนะครับ โดยลักษณะบางอย่างเกิดจากสภาพแวดล้อมก็ได้นะครับเช่น เป็นแผลเป็นเนี่ยไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมนะครับหรือการที่เราไปศัลยกรรมตกแต่งนะครับ นะในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเยอะเลยนะครับก็คือพ่อแม่ดูสวยดูหล่อมากนะครับลูกออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้เหตุผลก็คือพ่อแม่ ไปศัลยกรรมมานั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูคำว่า ความแปรผันทางพันธุกรรม ความแปรผันทางพันธุกรรมคืออะไรนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราจะเรียกความแปรผันทางพันธุกรรมว่า variation นะครับ variation เราเรียกว่าความแปรผันนั่นเอง ความแปรผันจะมี 2 ลักษณะนะครับ ก็คือ discontinuous นะครับ continuous แปลว่าต่อเนื่อง คำว่า dis แปลว่าไม่นะครับ ถ้าเราเอา2คำนี้มารวมกัน เราจะบอกว่า discontinuous ก็คือความไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้ว variation คือความแปรผันนั่นเอง เพราะนั้นลักษณะแรกก็คือ discontinuous variation ก็คือเป็นลักษณะของความ แปรผันที่ไม่ต่อเนื่องนะครับ เป็นลักษณะของพันธุกรรมที่เราจะสามารถแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เกิดจากอิทธิพลของ พันธุกรรมหรือยีนหรือเจเนติกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมีลักษณะต่างๆ เช่นนะครับ การที่ มีลักยิ้มเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็มี หูมีติ่งนะครับ หรือการห่อลิ้นได้ลักษณะนี้นะครับ ในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ารูปแรกเนี่ยนะครับ คนนี้ห่อลิ้นได้ แต่อีกรูปหนึ่งเนี่ยคนนี้ห่อลิ้นไม่ได้นะครับ ลักษณะของการห่อลิ้นได้เนี่ยเป็นลักษณะที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เราเรียกความแปรผันในลักษณะนี้ว่าความแปรผันแบบไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูความแปรผันในลักษณะที่2นะครับ เราเรียกว่า continuous variation เป็นลักษณะของความต่อเนื่องนะครับ ทางพันธุกรรมที่เราจะไม่สามารถ บอกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับ จะได้รับอิทธิพลจากพันธุกรรมด้วย แล้วก็จากสิ่งแวดล้อมด้วย ยกตัวอย่างเช่น ความสูงนะครับ พ่อสูงแม่สูงลูกอาจจะสูง หรือไม่สูงเท่าไหร่ก็ได้ ถูกไหม น้ำหนักเนี่ยจะขึ้นกับสภาพแวดล้อมเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือถ้ากินเยอะก็น้ำหนักเยอะนะครับ ถ้ากินน้อยก็จะน้ำหนักน้อย โครงร่างของร่างกายนะ พ่อแม่อาจจะตัวเล็ก แต่ลูกเนี่ยอาจจะไปเล่นกล้ามมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นกับสภาพแวดล้อมสีผิวนะครับ ตอนเกิดอาจจะขาว แต่ว่าไปเจอแดดอาจจะคล้ำ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าความแปรผันแบบ ต่อเนื่อง หรือเรียกว่า continuous variation นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักนะครับ กับคำว่ายีน แล้วก็โครโมโซมกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ครูก็จะหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าเรื่องของโครโมโซมและยีนนะครับ นะ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็นักเรียนก็จะได้เรียนคร่าวๆไปแล้วในเรื่องของพันธุกรรมนะครับ แล้วก็ในชั่วโมงหน้านั้น เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงนะครับ ในเรื่องของโครโมโซมและยีนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอไว้เท่านี้ก็อย่าลืมไปทบทวนกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าเรามาต่อกันในเรื่องของโครโมโซมและยีนนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ